ต้นโกสนข้าวใหม่มาแล้วครับ วันนี้สวยๆครับผมนะ ใครสนใจต้นไหนครับ วันนี้มาดูกันครับผม โปรโมชั่น 250 บาทจัดส่งฟรีครับ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยครับผม เรามาเริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยทีเดียวครับ เติมเงินครับผมนะ เติมเงินสวยๆแบบนี้ครับ นี่ช่อกำลังสวยกำลังงามเลยทีเดียวครับผมนะดูสีกำลังกัดเลยทีเดียวต้นนี้เติมเงินครับในราคาเพียง 250 บาท จัดส่งฟรีครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลยครับผม ตามด้วยต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่ครับเศรษฐีหาดใหญ่นี่ยิ่งกัดสียิ่งแดงครับใบใหญ่ๆสวยกันเลยทีเดียวครับนะใบกลมใบใหญ่กันเลยทีเดียว ในราคาเพียง 250 บาทเท่านั้นเศรษฐีหาดใหญ่ครับ นี่พุ่มสวยๆเลยทีเดียวครับผมนะดูต้นต่อไปกันครับ ตามด้วยต้นนี้ครับผม ตามด้วยต้นนี้ครับผมแก้วเก้าครับ ไม้สวยๆแบบนี้ครับนี่สีแดงแดงครับผมนะแก้วเก้าครับผม สวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับแก้วเก้าครับนี่ใครรับก็เอาไปครับ250จัดส่งฟรีครับผม ตามติดด้วยต้นนี้ครับแก้วไพลินครับแก้วไพลินสวยๆแบบนี้ฟอร์มดีไม่มีย้วยเอาไปได้เลยครับแก้วไพลินครับผมใบกลมใบสวยกันเลยทีเดียวสำหรับแก้วไพลินครับแหมมีหลายช่อเลยทีเดียวครับผมนะอ่ะ250จัดส่งฟรีดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้สวยๆแบบนี้ทรงพุ่มใหญ่ๆครับเศรษฐีทองหล่อฮะเศรษฐีทองหล่อเป็นไม้ใบสีเหลืองครับดูฟอร์มก็สวยมากเลยทีเดียวพุ่มใหญ่อลังการงานสร้างเลยทีเดียวครับผมต้นนี้เศรษฐีทองหล่อให้ไปในราคาเพียง250 บาทจัดส่งฟรีเท่านั้นรับไปได้เลยครับอ่ะต้นต่อไปครับ ตามด้วยต้นนี้ครับรวยทันใจครับ รวยทันใจเนี่ยมายิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูนะครับพุ่มแน่นๆกันไปเลยทีเดียวครับผมนะลำต้นใหญ่มากครับขอบอกฮะนะว่าเขาสวยจริงๆนี่สีกำลังมานะครับผมนะแล้วก็กัดสีได้สวยกว่านี้ยิ่งกว่านี้อีกครับผมนี่ใครรับก็เอาไปได้เลยรวยทันใจครับ และต้นนี้ครับผมนะฟอร์มใบแน่นๆฟอร์มใบสวยๆแบบนี้ใบกลมใบเหลืองครับผม ราชาแห่งไม้ใบแผ่นดินทองครับต้นนี้ นี่เห็นไหมแน่นนะน้องพร้อมที่จะเติบโตไปเปลี่ยนกระถางให้น้องด้วยนะครับผมนะแผ่นดินทองครับผม ใครชอบไม้ใบยาวไม้ใบบิดเกลียวครับผมต้นนี้เลยทีเดียวครับหลักชัยครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับนี่สวยๆแบบนี้กันไปเลยทีเดียวครับหลักชัยสูงมากเลยนะต้นนี้ประมาณ70เซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวสามารถไปปลูกลงดินสวยๆได้เลยทีเดียวครับผมนะหลักชัยครับ นี่อ่ะต้นต่อไปครับ ต้นนี้แก้วโกเมนครับแก้วโกเมนสวยๆนี่ฮะตั้งฟอร์มพุ่มแล้วกำลังกัดสีกันเลยทีเดียวครับสีกำลังสวยสีกำลังงามสีกำลังเด่นครับผมนะแก้วโกเมนฮะนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับผมนะ250 บาทจัดส่งฟรีครับแก้วโกเมนฮะ ลายสวยลายผิวต้องต้นนี้เลยทีเดียวครับนะยอดเพชรฮะ ต้นนี้สีเหลืองสวยงามครับผมนะส่งไม้ประกวดกันเลยทีเดียวแม่ดูครับผมนะโคนตั้งแต่โคนจดปลายเนี่ยใบยังครบใบยังแน่นอยู่เลยครับผมนะแล้วก็นี่สีเหลืองสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลย250 บาทจัดส่งฟรีเบอร์โทรฮะ063 697 4664นะครับสามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับผม ต้นต่อไปครับ ตามด้วยต้นนี้ครับผมนะต้นนี้ซับเพิ่มพูนฮะซับเพิ่มพูนไม้ใบสวยเลยทีเดียวครับนี่คุณได้ฟอร์มพุ่มสูงๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับสำหรับซับเพิ่มพูนฮะสีกำลังมากำลังสวยแบบนี้ครับผมนะในราคาเพียง250 บาทต้นนี้ซับเพิ่มพูนครับผม ต้นนี้บุญรักษาครับผมนะบุญรักษานี่ทรงสวยมากเลยทีเดียวครับส่วนสูงของนางนาประมาณ60 เซนจากปากกระถางดูลำต้นสิครับลำต้นใหญ่ขนาดนี้ครับทำทรงพุ่มไว้2 ปีแล้วนะครับผมนะนี่สวยๆใบแน่นๆแบบนี้ให้คุณเลยทีเดียวครับไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆดูฮะน้องใบสวยขนาดนี้ครับกัดสีนี่จะเป็นสี ส้มนะครับผมนะสีส้มสวยๆกันไปเลยทีเดียวฟอร์มใบแน่นๆใบร่วงยากครับผมต้นนี้ บุญรักษาครับผม ต้นนี้ทอฝันครับทอฝันสวยๆแบบนี้ครับแหม นี่ให้ไปเลยครับทรงใหญ่ๆแบบนี้ครับทอฝันครับสีสวยสดงดงามเลยทีเดียวครับพุ่มใหญ่มากครับผม250 บาทเท่านั้นสวยๆแบบนี้มีเพียงต้นเดียวนะจ๊ะทอฝันครับผมนี่สวยงามเลยทีเดียวครับ ต้นนี้มีชื่อว่ารวยรุ่งโรจน์ครับรวยรุ่งโรจน์วันนี้ให้ฟอร์มพุ่มไปเลยทีเดียวครับนี่พุ่มสวยๆเลยทีเดียวครับนะปกติเป็นฟอร์มเดี่ยววันนี้คุณได้3ช่อไปเลยฮะนี่สวยๆแบบนี้ครับรวยรุ่งโรจน์ฮะไม้ฟอร์มสวยฟอร์มงามแบบนี้ครับ เอาไปได้เลย250 บาทเท่านั้นต้นนี้รวยรุ่งโรจน์ครับผม และต้นนี้ครับผมนะ ต้นนี้เต่ารัตนชัยฮะนี่สวยๆสูงนะครับผมนะประมาณ60 เซนเลยทีเดียวดูนี่ครับผมนะแตกยอดครับกิ่งสาขาตั้งแต่โคนจดปลายเลยทีเดียวครับผมนะใบสวยสีสวยนี่สามารถอยู่แดดได้นะครับ250 บาทจัดส่งฟรีครับเต่ารัตนชัยครับผมนะใครที่สนใจต้นไหนแจ้งมาได้เลยครับ063 697 4664นะครับไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ครับผมนะเต่ารัตนชัยต้นนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม